ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตุ๊กแกตัวเดียว ฝันเห็นตุ๊กแกตัวเดียวแปลว่าอะไร ฝันเห็นตุ๊กแกตัวเดียวแปลว่าอะไร ฝันเห็นตุ๊กแกหนึ่งตัว มีเพศตรงข้ามมาชอบคุณนะ หากท่านยังโสดอยู่ หากคุณยังโสดอยู่นะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ที่คำพูดคำจามาก หากท่านยังโสดอยู่ หากตัวคุณยังโสดอยู่ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ที่คำพูดคำจามาก คุณมีเสน่ห์ที่คำพูดคำจามาก จะมีเพศตรงข้ามมาหลงเสน่ห์คุณ จะมีเพศตรงข้ามมาหลงเสน่ห์คุณ อาจจะมาตามจีบหรือมาขอคอมมิตเมนต์ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือการเจ็บไข้ได้ป่วย คุณมีเกณฑ์จะป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับเชื้อไวรัส อาจจะเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดนะคะ มีเกณฑ์ไม่สบาย มีเกณฑ์เนี่ยติดเชื้อแล้วก็ป่วยเป็นไปได้ จะมีคนที่มองเห็นศักยภาพของคุณเนี่ยมาจ้างงานคุณ ช่วงนี้คุณจะสามารถทำงานเก็บเงินได้เยอะ คุณจะได้เงินจากความสามารถของคุณ มีโอกาสที่คนรวยๆ คนรวยๆ จะมาจ้างงานคุณ ช่วงนี้คุณจะ success นะ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มาร ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคนที่คิดร้ายคุณก็จะพ่ายแพ้ไป เลขนำโชค หก เจ็ด หก หก เจ็ด หก หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก หก เจ็ด หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ